ไม้จ้าเพื่อเอาไปต้มแล้วก็แกงนะคะ ก็จะตัดตรงแข็งๆออกก่อนค่ะหน่อไม้ก็ ยอดย้ายใหญ่นะคะคือปกติล้างผักกระแยงอะไรต่างๆนะคะที่จะใส่ในแกงค่ะนี่แล้วก็ล้างหลายๆน้ำเลยนะคะเพื่อความสะอาดค่ะ หลังจากที่ หลังจากที่สีกหน่อไม้เสร็จเราก็ไปล้างเห็ดกันเลยนะคะเพราะเราตัดเห็ดเสร็จไว้แต่ยังไม่ได้ล้างค่ะตอนนี้เราก็ต้มหน่อไม้ไว้นะคะแล้วก็มาทำการล้างเห็ด แล้วนะคะอันนี้ก็คือเพิ่มเฉยๆปิดฝาเปิดมาอีกทีหม้อเดือดค่ะ
พอแล้วค่ะ
หลังจากที่สีกหน่อไม้เสร็จเราก็ไปล้างเห็ดกันเลยนะคะเพราะเราตัดเห็ดเสร็จไว้แต่ยังไม่ได้ล้างค่ะตอนนี้เราก็ต้มหน่อไม้ไว้นะคะแล้วก็มาทำการล้างเห็ด หลังจากที่สีกหน่อไม้เสร็จเราก็ไปล้างเห็ดกันเลยนะคะเพราะเราตัดเห็ดเสร็จไว้แต่ยังไม่ได้ล้างค่ะตอนนี้เราก็ต้มหน่อไม้ไว้นะคะแล้วก็มาทำการล้างเห็ด
เห็ดหูหนูได้เยอะหน่อยยี่สิบบาทแต่ว่าเห็ดฟางสามสิบได้นิดเดียว
ทำการคุเลคุเลเข้าสักหน่อยแล้วก็เอาเครื่องปรุงมาใส่นะคะก็จะมีเกลือมีผงชูรส แล้วก็ใส่รสดีไปด้วยหน่อยหนึ่งนะคะแต่ว่าตอนตำข้าวเบือก็ใส่ไปเลยนะคะลูกชายก็มาเล่นกล้องค่ะ หมุนซ้ายหมุนขวาน้องพีชเห็นค่ะตั้งกล้องแม่ไม่ได้คือชอบมากนะคะนี่ เปิดมาหม้อนะคะเราต้มกระดูกหมูไว้ก็ได้ที่เรียบร้อยนะคะหน่อไม้ก็ต้มเสร็จแล้วก็เอาหน่อไม้ลงไปเลยนะคะ หลังจากที่เอาหน่อไม้ลงเสร็จแล้วก็เทข้าวเบือลงนะคะแล้วก็ปิดฝาค่ะเปิดมาอีกค่ะ ฉีกไปเรื่อยๆเลยค่ะฉีกเอาจนพอเลยนะคะ ส่วนน้องพีชก็ส่งกำลังใจรอบข้างค่ะยืนฝั่งโน้นแล้วก็ยืนฝั่ง
วันนี้ก็จะมาทำแกงหน่อไม้อีกแล้วค่ะนี่เห็ดฟางเห็ดหูหนูหน่อไม้ถุง พวกน้องพีชซื้อไว้นะคะเราก็จะทำการตัดโคนออกค่ะ
ทำการคุเลคุเลเข้าสักหน่อยแล้วก็เอาเครื่องปรุงมาใส่นะคะก็จะมีเกลือมีผงชูรสแล้วก็ใส่รสดีไปด้วยหน่อยหนึ่งนะคะแต่ว่าตอนตำข้าวเบือก็ใส่ไป ล้างกะว่าพอแล้วก็ซาวขึ้นใส่ถาดเลยค่ะ ซาวขึ้นไว้เลยนะคะลูกชายก็มาเล่นกล้องค่ะ หมุนซ้ายหมุนขวาน้องพีชเห็นค่ะตั้งกล้องแม่ไม่ได้คือชอบมากนะคะนี่ เปิดมาหม้อนะคะเราต้มกระดูกหน่อไม้จ้าเพื่อเอาไปต้มแล้วก็แกงนะคะ ก็จะตัดตรงแข็งๆออกก่อนค่ะหน่อไม้ก็ ยอดย้ายใหญ่นะคะคือปกติ
จ้ะ เดี๋ยวเราต้องเอาไปล้างก่อน
หลังจากที่ตัดเห็ดเสร็จเราก็มาทำหน่อไม้ต่อกันเลยจ้าหน่อไม้ก็สามยอดใหญ่ๆเลยนะคะเราก็จะมาทำการสีกสีก หลังจากที่สีกหน่อไม้เสร็จเราก็ไปล้างเห็ดกันเลยนะคะเพราะเราตัดเห็ดเสร็จไว้แต่ยังไม่ได้ล้างค่ะตอนนี้เราก็ต้มหน่อไม้ไว้นะคะแล้วก็มาทำการล้างเห็ด ใส่ สะอมลงไปด้วยค่ะสองอย่างเลยนะคะก็ทำการปิดฝาจ้าเปิดมาอีกทีก็สุกเป็นที่เรียบร้อยพร้อมตักแล้วนะคะเราจะทำยอดเล็กๆแต่ว่ารอบนี้ก็คือใหญ่มากค่ะก็ทำการฉีกฉีกฉีกเป็นชิ้นเลยนะคะแล้วก็ทำการคุเลอีกแล้วนะคะ ทำการคุยดีแล้วก็ทำการซิมนะคะ แล้วก็เตาะๆเหมือนเดิมแล้วก็ใส่ผักกระแยงลงไปนะคะ วันนี้ก็
วันนี้ก็จะมาทำแกงหน่อไม้อีกแล้วค่ะนี่เห็ดฟางเห็ดหูหนูหน่อไม้ถุง พวกน้ำพริกสวยนะคะเราก็จะทำการตัดโคนออกค่ะ
แล้วนะคะอันนี้ก็คือเพิ่มเฉยๆปิดฝาเปิดมาอีกทีหม้อเดือดค่ะ ฉีกฉีกไปเรื่อยๆเลยค่ะฉีกเอาจนพอเลยนะคะ ส่วนน้องพีทก็ส่งกำลังใจรอบข้างค่ะยืนฝั่งโน้นแล้วก็ยืนฝั่งค่ะ ฉีกฉีกไปเรื่อยๆเลยค่ะฉีกเอาจนพอเลยนะคะ ส่วนน้องพีทก็ส่งกำลังใจรอบข้างค่ะยืนฝั่งโน้นแล้วก็ยืนฝั่งล้างผักกระแยงอะไรต่างๆนะคะที่จะใส่ในแกงค่ะนี่แล้วก็ล้างหลายๆน้ำเลยนะคะเพื่อความสะอาดค่ะ หลังจากที่ แล้วนะคะอันนี้ก็คือเพิ่มเฉยๆปิดฝาเปิดมาอีกทีหม้อเดือดค่ะ
ใส่ไปเลยนะคะ ก็จะทำการตัดตัดเห็ดโคนแบบเห็ดฟาง ตัดโคนก็ออกนะคะแล้วก็ทำการผ่าครึ่ง
ใส่ ชะอมลงไปด้วยค่ะสองอย่างเลยนะคะก็ทำการปิดฝาจ้าเปิดมาอีกทีก็สุกเป็นที่เรียบร้อยพร้อมตักแล้วนะคะแล้วนะคะอันนี้ก็คือเพิ่มเฉยๆปิดฝาเปิดมาอีกทีหม้อเดือดค่ะ
เห็ดหูหนูได้เยอะหน่อยยี่สิบบาทแต่ว่าเห็ดฟางสามสิบได้นิดเดียว
เลยนะคะลูกชายก็มาเล่นกล้องค่ะ หมุนซ้ายหมุนขวาน้องพีทเห็นค่ะตั้งกล้องแม่ไม่ได้คือชอบมากนะคะนี่ เปิดมาหม้อนะคะเราต้มกระดูก
ก็ทำการตัดเหมือนเดิมเลยนะคะ ตัดทีละดอกนี่ดอกงามๆเห็ดหูหนู
หลังจากที่ฉีกหน่อไม้เสร็จเราก็ไปล้างเห็ดกันเลยนะคะเพราะเราตัดเห็ดเสร็จไว้แต่ยังไม่ได้ล้างค่ะตอนนี้เราก็ต้มหน่อไม้ไว้นะคะแล้วก็มาทำการล้างเห็ด หน่อไม้จ้าเพื่อเอาไปต้มแล้วก็แกงนะคะ ก็จะตัดตรงแข็งๆออกก่อนค่ะหน่อไม้ก็ ยอดย้ายใหญ่นะคะคือปกติทีนะคะหม้อเดือดค่ะ หม้อเดือดแล้วก็ใส่เห็ดลงไปเลยนะคะเห็ดหูหนูกับเห็ดฟางค่ะที่เราเตรียมไว้นะคะแล้วก็ทำการคุเรคุเรสักหน่อยค่ะ ทีนะคะหม้อเดือดค่ะ หม้อเดือดแล้วก็ใส่เห็ดลงไปเลยนะคะเห็ดหูหนูกับเห็ดฟางค่ะที่เราเตรียมไว้นะคะแล้วก็ทำการคุเรคุเรสักหน่อยค่ะ
เห็ดหูหนูได้เยอะหน่อยยี่สิบบาทแต่ว่าเห็ดฟางสามสิบได้นิดเดียว
ใส่ ชะอมลงไปด้วยค่ะสองอย่างเลยนะคะก็ทำการปิดฝาจ้าเปิดมาอีกทีก็สุกเป็นที่เรียบร้อยพร้อมตักแล้วนะคะหน่อไม้จ้าเพื่อเอาไปต้มแล้วก็แกงนะคะ ก็จะตัดตรงแข็งๆออกก่อนค่ะหน่อไม้ก็ ยอดย้ายใหญ่นะคะคือปกติเลยนะคะลูกชายก็มาเล่นกล้องค่ะ หมุนซ้ายหมุนขวาน้องพีทเห็นค่ะตั้งกล้องแม่ไม่ได้คือชอบมากนะคะนี่ เปิดมาหม้อนะคะเราต้มกระดูก
ใส่ไปเลยนะคะ ก็จะทำการตัดตัดเห็ดโคนแบบเห็ดฟาง ตัดโคนก็ออกนะคะแล้วก็ทำการผ่าครึ่ง
ค่ะ ฉีกฉีกไปเรื่อยๆเลยค่ะฉีกเอาจนพอเลยนะคะ ส่วนน้องพีทก็ส่งกำลังใจรอบข้างค่ะยืนฝั่งโน้นแล้วก็ยืนฝั่ง
ก็ทำการตัดเหมือนเดิมเลยนะคะ ตัดทีละดอกเนี่ยดอกงามๆทีละดอก
ทีนะคะหม้อเดือดค่ะ หม้อเดือดแล้วก็ใส่เห็ดลงไปเลยนะคะเห็ดหูหนูกับเห็ดฟางค่ะที่เราเตรียมไว้นะคะแล้วก็ทำการคุเรคุเรสักหน่อยค่ะ ขอตัวไปกินแกงหน่อไม้ก่อนจ้าทีนะคะหม้อเดือดค่ะ หม้อเดือดแล้วก็ใส่เห็ดลงไปเลยนะคะเห็ดหูหนูกับเห็ดฟางค่ะที่เราเตรียมไว้นะคะแล้วก็ทำการคุเรคุเรสักหน่อยค่ะ แล้วนะคะอันนี้ก็คือเพิ่มเฉยๆปิดฝาเปิดมาอีกทีหม้อเดือดค่ะแล้วนะคะอันนี้ก็คือเพิ่มเฉยๆปิดฝาเปิดมาอีกทีหม้อเดือดค่ะ หลังจากที่ฉีกหน่อไม้เสร็จเราก็ไปล้างเห็ดกันเลยนะคะเพราะเราตัดเห็ดเสร็จไว้แต่ยังไม่ได้ล้างค่ะตอนนี้เราก็ต้มหน่อไม้ไว้นะคะแล้วก็มาทำการล้างเห็ด ใส่ สะอมลงไปด้วยค่ะสองอย่างเลยนะคะก็ทำการปิดฝาจ้าเปิดมาอีกทีก็สุกเป็นที่เรียบร้อยพร้อมตักแล้วนะคะ ทำการคุเรคุเรเข้าสักหน่อยแล้วก็เอาเครื่องปรุงมาใส่นะคะก็จะมีเกลือมีผงชูรสแล้วก็ใส่รสดีไปด้วยหน่อยหนึ่งนะคะแต่ว่าตอนตำข้าวเบือก็ใส่ไป ล้างกะว่าพอแล้วก็ซาวขึ้นใส่ถาดเลยค่ะ ซาวขึ้นไว้ทีนะคะหม้อเดือดค่ะ หม้อเดือดแล้วก็ใส่เห็ดลงไปเลยนะคะเห็ดหูหนูกับเห็ดฟางค่ะที่เราเตรียมไว้นะคะแล้วก็ทำการคุเรคุเรสักหน่อยค่ะ ทำการคุเรคุเรเข้าสักหน่อยแล้วก็เอาเครื่องปรุงมาใส่นะคะก็จะมีเกลือมีผงชูรส แล้วก็ใส่รสดีไปด้วยหน่อยหนึ่งนะคะแต่ว่าตอนตำข้าวเบือก็ใส่ไป
ใส่ไปเลยนะคะ ก็จะทำการตัดตัดเห็ดโคนแบบเห็ดฟาง ตัดโคนก็ออกนะคะแล้วก็ทำการผ่าครึ่งค่ะเห็ดฟาง แกงใส่หน่อไม้วันนี้นะคะ ดอกสวยๆ
แล้วก็ทำการคุเรอีกแล้วนะคะ ทำการคุเรแล้วก็ทำการซิมนะคะแล้วก็เตาะๆเหมือนเดิมแล้วก็ใส่ผักกระแยงลงไปนะคะวันนี้ก็ใส่
พอแล้วค่ะ
ขอตัวไปกินแกงหน่อไม้ก่อนจ้านี้ นี่ก็สีกจะเสร็จแล้วนะคะสามยอดค่ะก็คือได้เยอะอยู่นะคะเพราะยอดใหญ่ ฉีกออกมาก็ได้หลายชิ้นเลยค่ะนี่ขอตัวไปกินแกงหน่อไม้ก่อนจ้า
ไข่ฟาง แกงใส่หน่อไม้วันนี้นะคะ ดอกสวยๆ ไข่ฟาง แกงใส่หน่อไม้วันนี้นะคะ ดอกสวยๆ
ทีนะคะหม้อเดือดค่ะ หม้อเดือดแล้วก็ใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ เห็ดหูหนูกับเห็ดฟางค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ทำการคุเลคุเลสักหน่อยค่ะ ทำการคุเลคุเลเข้าสักหน่อย แล้วก็เอาเครื่องปรุงมาใส่นะคะ ก็จะมีเกลือมีผงชูรส แล้วก็ใส่รสดีไปด้วยหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนตำข้าวเบือก็ใส่ไป ชะอมลงไปด้วยค่ะสองอย่างเลยนะคะ ก็ทำการปิดฝาจ้า เปิดมาอีกทีก็สุกเป็นที่เรียบร้อยพร้อมตักแล้วนะคะ หลังจากที่สีกหน่อไม้เสร็จเราก็ไปล้างเห็ดกันเลยนะคะ เพราะเราตัดเห็ดเสร็จไว้แต่ยังไม่ได้ล้างค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มหน่อไม้ไว้นะคะ แล้วก็มาทำการล้างเห็ด
วันนี้ก็จะมาทำแกงหน่อไม้อีกแล้วค่ะนี่เห็ดฟางเห็ดหูหนูหน่อไม้